ฟิล์มที่น้องฟิล์มถืออยู่คืออะไรเหรอคะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะพี่เกดตัวนี้คือจานดูดนะคะ จานดูดตัวนี้นะคะพลาสติกทำจากโพลิเมอร์อย่างดีเลย น้องจะมีขนาด สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้ว เจ็ด นิ้วให้พี่ๆเลือกเลยนะคะ ตัวนี้นะพี่ๆน้องจะขายไปพร้อมน็อตแบบนี้เลยนะ ถ้าตัวนี้นะคะจะใส่กับสว่านหรือลูกหมูก็ได้นะคะ น้องจะเริ่มใส่กับสว่านให้พี่ๆดูก่อนมาดูกันเลยพี่ๆค่ะ นี่เลยพี่ๆตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ ขายไปพร้อมน็อตแบบนี้นะคะ เอามาใส่กับสว่านแบบนี้ได้เลย แล้วก็หมุนให้แน่นนะคะ นี่เลยแล้วก็ใช้ขัดได้เลยตัวนี้ยึดได้ดีมากๆ ไม่หลุดระหว่างการใช้งานแน่นอน ต่อไปน้องจะมาใส่กับลูกหมูให้ดูนะคะ มาดูกันเลยโอเคพี่ๆค่ะน้องจะมาใส่กับลูกหมูตัวนี้ให้ดูเลย ตัวนี้นะคะไม่ต้องทำอะไรมากเลยขนาด สี่กับ ห้า นิ้วนะคะ พี่ๆแค่ถอดน็อตออกแบบนี้นะ แล้วพี่ๆก็ใส่ลงไปกับลูกหมูได้เลย หมุนให้แน่นนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลย แค่นี้นะคะใช้ขัดได้เลย หรือพี่ๆลองติดกับกระดาษทรายก็ได้นะคะ ตัวนี้พี่ๆค่ะ ติดกับขนแกะก็ได้ฟองน้ำก็ได้กระดาษทรายก็ได้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยพี่ๆรีบจิ้มกันเลยนะคะบ๊ายบายนะ